อะไรกันนี่ ที่อยู่อาศัยภูเก็ตถูกสุด 1 ล้านมีทอนเป็น100 บาทนะฮะแต่แพงสุด 262 ล้านบาท นี่คือเกาะที่เต็มไปด้วยไข่มุกของอสังหาริมทรัพย์ที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำห่างกันจริงๆนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail อะไรกันนี่ ที่อยู่อาศัยภูเก็ตถูกสุด 1 ล้านมีทอนเป็น100 บาทนะฮะแต่แพงสุด 262 ล้านบาท นี่คือเกาะที่เต็มไปด้วยไข่มุกของอสังหาริมทรัพย์ที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำห่างกันจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมครับมีการสำรวจจากศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยคุณโสพลพรโชคชัยแกเป็นประธานกรรมการเนี่ยนะครับ ชื่อของแกก็คือ Agency for Real Estate Affairs นะฮะก็ไปทำผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งพักหลังเนี่ยตั้งแต่ฟรีวีซ่าขยายอายุฟรีวีซ่าต่อต้นปีเนี่ยต่างชาติมาไปภูเก็ตเที่ยวบินบินตรงเนี่ยนะฮะโอ้ก็บอกว่าอสังหาริมทรัพย์ของที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับทั้งที่ดินเปล่านะฮะทั้งบ้านเดี่ยวทั้งโครงการทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ชนิดที่จับไม่ลงนะฮะทีนี้พอจับไม่ลงเนี่ยก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทุกคนก็เลยมองไงครับว่าเอ๊ะภูเก็ตเกิดอะไรกันขึ้นโดยเฉพาะตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะพอลงไปดูเนี่ยคุณโสพลพรโชคชัยแกก็บอกว่าเอาแค่เฉพาะไตรมาสหนึ่งของภูเก็ตนะครับ ไตรมาสหนึ่งของภูเก็ตอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีโครงการเปิดตัวใหม่ 25 โครงการทั้งหมดก็ 4,000 หน่วยตีซะว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเปิดไปแล้วเนี่ย 54,000 ล้านเฉลี่ยหน่วยหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมฮะ13 ล้านบาทนี่คือในภูเก็ตนะฮะในไตรมาสที่1นะครับทีนี้ในภาพรวมตรงนี้เราก็จะเห็นเลยครับว่าส่วนใหญ่ที่เขาเปิดกันเนี่ยนะครับอสังหาริมทรัพย์ภูเก็ตเป็นแบบห้องชุดหรือบ้านพักตากอากาศ มากกว่าที่จะเป็นลักษณะของการซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริงของคนท้องถิ่นมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะต้องยอมรับนะครับว่าที่ภูเก็ตเนี่ยที่เป็นเงินเป็นทองจริงแล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวระดับโลกจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ชาวต่างชาตินั้นชอบไปอยู่ทุกสัญชาติทุกเชื้อชาตินะฮะมันก็เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้าวของแพงค่าใช้จ่ายแพงที่อยู่ก็แพงรวมถึงแม้แต่ตลาดอสังหาริมทรัพย์ของภูเก็ตก็มีราคาแพงแต่นี่การมีราคาแพงเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูครับว่าราคาต่ำสุดเท่าไหร่ราคาสูงสุดเท่าไหร่เฉลี่ยแต่ละพื้นที่ที่เปิดเป็นยังไงแล้วเราจะได้เห็นนะครับว่าพอกลับมาเทียบกับอสังหาในกรุงเทพเมืองใหญ่ๆก็ดีปริมณฑลก็ดีในพื้นที่ที่ใกล้ของท่านผู้ชมก็ดีเนี่ยนี่คือเมืองที่เต็มไปด้วยค่าครองชีพที่สูงจริงหรือไม่สะท้อนจากอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่หรือไม่นะครับอ้าวถามท่านผู้ชมเลยก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่า เศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เรามาได้ประมาณเท่าไหร่เกือบจะ6 เดือนแล้วใช่ไหมแล้วมันเหลืออีก6 เดือนข้างหน้านะครับ เอาทั้งปีเลยนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้67เนี่ยนะครับ ดีขึ้นเท่าเดิมหรือแย่ลงเมื่อเทียบกับปี66ส่งเลยนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปี 67 เนี่ยดีขึ้นเท่าเดิมแย่ลงเมื่อเทียบกับปี 66 ส่งมานะครับ ทีนี้นั่นคือไตรมาสที่ 1 แต่ที่พอเราดู1ปี 1 ปีของอสังหาภูเก็ตเนี่ยนะฮะ ขายได้ประมาณ 10,000 หน่วย ตีซะว่าเป็นมูลค่า 90,000 ล้านบาท เฉลี่ยแล้วทั้งปีที่แล้วอสังหาริมทรัพย์เขาขายกันหน่วยละ 9 ล้าน ขณะที่ไตรมาสที่ 1 ปีนี้ฉลายขายกันหน่วยละ 13 ล้านบาท มันมีอะไรเกิดขึ้น บางคนอาจจะบอกเงินเฟ้อครับ บางคนอาจจะบอกว่าฝรั่งแห่มาเยอะครับ บางคนอาจจะบอกว่าค่าครองชีพเพิ่มขึ้นสูงครับ บางคนอาจจะบอกว่าการแข่งขันมันสูงมากที่น้อยลงนะครับ เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับงั้นถ้าเห็นอย่างนี้แล้วปรากฏว่าที่ตรงไหนขายดิบขายดีที่สุด เขาบอกว่าส่วนใหญ่ในอำเภอถลาง ผมเองก็ไม่ได้เคยอยู่แต่ว่าเคยไปนี่นะฮะ ห้องชุดตากอากาศวิลล่าขายได้เร็วมากที่สุด มากกว่าที่อยู่อาศัยที่ต้องการอยากจะอยู่ขายได้ช้าที่สุดนะครับ จากข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดนะฮะในภูเก็ตนะฮะราคาเฉลี่ย 6.4 ล้านบาทต่อหน่วยเนี่ยโอ้ ประกอบด้วยที่อยู่อาศัยทั่วไปเขาขายกัน 3.5 ล้านบาทต่อหน่วยเฉลี่ยนะครับส่วนอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพักผ่อนเนี่ยประกอบด้วยห้องชุดเพื่อการตากอากาศและวิลล่าพวกนี้เขาขายกันเฉลี่ย 10.7 ล้านบาทต่อหน่วยนะฮะ งั้นเราจะเห็นเลยครับว่าตลาดอสังหาในภูเก็ตเนี่ย ที่ราคาพุ่งนำชี้นำขึ้นแรงเนี่ยนะครับก็มาจากเรื่องซื้อเพื่อเป็นตากอากาศบ้านหลังที่ 2 ที่ 3 คือไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะอยู่จริงจังและไปอยู่กันแบบชนิดที่ย้ายรกรากปักฐานกันเลยนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เห็นสนใจนะครับถามว่าราคาต่ำสุดในจังหวัดภูเก็ตอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าอันนี้พูดชื่อได้นะฮะหมู่บ้านเอกชัยวิลล่าตรงถนนเทพกษัตรีย่านลิพอนเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะฮะเขาขายกันเท่าไหร่นะฮะ 999,000 บาท ถึงบอกไง1 ล้านมีทอน 1,000 อันนี้ถูกสุดในภูเก็ต 999,000 มี 45 ยูนิตประทานโทษนะเกลี้ยงเรียบร้อยนะครับส่วนโครงการหรือว่าที่แพงที่สุดในเกาะภูเก็ตเลยนะหรือในจังหวัดภูเก็ตก็คือ The Estate at Mont Azur แถวกำมะลานะครับ262 ต่อหน่วย เพราะฉะนั้นผมเอา 262 ล้านบาทต่อหน่วยกับถูกสุดก็คือ 999,000 ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีราคาความต่างกันถึงเท่าไหร่ 265 เท่า บนเกาะเกาะเดียวกับที่อยู่อาศัยและราคาที่อยู่อาศัยที่ห่างกันถึง 265 เท่า นะครับดังนั้นก็เลยทำให้เป็นเรื่องหนึ่งที่นำมาเสนอท่านผู้ชมนะครับว่านี่แหละครับบางทีการพัฒนาหรือการกระจายของเมืองตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วอยากให้เกิดความสมดุลกระจายอย่างเท่าเทียมกันแต่จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ยากจริงนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับหลายอย่างครับอย่างเกาะภูเก็ตก็แน่นอนครับขึ้นอยู่อะไรฮะ location ถูกไหมฮะติดหาดนอกหาดห่างทะเลเข้ามาอยู่ใจกลางย่านธุรกิจเคยเป็นย่านธุรกิจมาก่อนหรือเป็นย่านธุรกิจใหม่หรือเป็นการพัฒนาเมืองใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกันหมดนะครับนะฮะ ย่านธุรกิจใจกลางเมืองในอดีตไม่ได้หมายความว่ามันจะกลายเป็นแหล่งเงินทองต่อไปในปัจจุบันและอนาคตเนื่องจากว่าความเป็นเกาะ ทุกอย่างออกวิ่งหาธรรมชาติอยู่ตามชายหาดแถบหาดนั่นแหละครับที่มีราคาแพงกันอย่างมากๆนะครับดังนั้นถ้าว่าใครอยากไปซื้อเพื่อพักตากอากาศสักที่หนึ่งที่ภูเก็ตได้เลยนะฮะมีราคาเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับว่าตกลงแล้วเศรษฐกิจไทยปีนี้67เนี่ยนะฮะเทียบกับปี66ในความรู้สึกท่านผู้ชมนะครับดีขึ้นเท่าเดิมหรือแย่ลงส่ง ตอบได้คำตอบเดียวนะฮะไม่เอา3อย่างเลยนะครับ